ไอ้กายมึงมานี่มึงเห็นต้นไม้กูไหม กูลงโทษตัวเองละ
เฮ้ย อ๋อติดช็อกโกแลตเหรอลงโทษตัวเองเหรอ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูลงโทษให้
ไอ้กายไอ้กาย
นี่ sugar apple ที่เป็ดนะผมเช็คให้
มีสถานะนะมีสถานะนะดูดีๆนะ
ว้าว 800,000
ไอ้ลูกข้างล่าง126 ล้านมึงดูข้างล่าง
126 ล้านว้าว
ว้าว126 ล้าน
เฮ้ยพี่ปิมเขาจะแจกสถานะทัวร์อีกรอบพี่ปิม
ได้แล้วได้แล้วกายโตแล้วโตแล้วพี่จ่ายให้แล้วแต่ว่ามันต้องเอา4ป่ะเรามีแค่ 3 อ่ะ
ต้อง 4 คนพี่เอฟเข้ามาด
ไอีเอฟเข้ามาดิ
เข้าไม่ได้
เข้าได้มึงเข้ามาดิ
Roblox เอฟยัง login ไม่ได้เลย
มึงเปลี่ยนตัวเข้ามึงใช้ตัวเข้าตัวอื่นเหี้ยพี่เป็ดมึงไปโดต้าแล้วไอ้กาย
พี่เป็ดเข้ามาก่อนพี่เป็ด พี่เป็ดกลับมาก่อนเดี๋ยวกูส่งถั่วให้
พี่เป็ดพี่เป็ด เรียกแม่งเอ้ยลำบากใช่ไหม
พี่พิมโทรตามแล้วเดี๋ยวผมส่งถั่วให้
กูต้องโทรตามมันนะไอ้เหี้ยนี่เราลงทุนเพื่อสถานะกันขนาดนี้เหรอวะกาย
เออดิพี่
ฮัลโหลลุง
กายไอ้ไปไอ้ไม่ใช่เป็ด
ว่าไงพี่
เข้ามาออนให้หน่อยดิผมขาดถั่วต้นหนึ่งเดี๋ยวส่งให้
มาโอเคโอเค
คนลงทุนเลย
เดี๋ยวผม
ฮีโร่มาแล้วครับ
ผู้กล้าไม่ต้องมีพลังวิเศษพี่เป็ดแค่มีต้นถั่วพี่
กูไม่มีทัวร์
เดี๋ยวส่งให้
เราส่งให้700 Robux อีเหี้ยพี่ปีมเกมหลุดชิบหายกูเข้าได้ปะเนี่ย
ใช่เหรอไอ้กายเข้ามาไอ้กายอะไรวะเนี่ย
แต่กูเชื่อว่ากูจะเข้าได้กูเข้าได้กูคนดี
เข้าได้เข้าได้ไอ้กายเข้าได้กายเข้าได้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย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 ไอ้กายไอ้เหี้ยไอ้กาย
เอ้ย เอ้ย
ชิบหาย
เอ
ชิบ้
ย
ไอ้กาย
ไอ้เหี้ยกูกิ้ง
แป๊บนึงไอ้กายกายแม่งเอ้ยลำบากชิบหายเลยว่ะ
โอเคโอเคโอเคได้แก้ได้แก้ได้พี่
โอเคโอเคโอเคพลิกมาน้องพลิกมา
เยี่ยตัวบอสซัมมันใหญ่เกินน้องๆต้องเข้าใจพี่
คุณตุ๊ก เอาผมต้องไปซื้อผมต้องไปซื้อป่ะไปซื้อป่ะ
มึงปลูกแครอททำไมเป็ด
อ่ะไม่ใช่นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวไอเอ็มเข้าได้แล้วไอ้กายเอ็มเข้าได้แล้ว
ไปซื้อก่อน
พี่ตรงกลางกิจกรรมมาเล่นก่อนเผื่อได้อะไร
อะไรวะเนี่ยกูต้องทำอะไรก่อนเนี่ย เป็นวางก่อนเป็นวางยัง
พี่มาเล่นตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนพี่ตรง
ไม่มี
ไม่มึงให้กูทำอะไรก่อน
กลางสำคัญกว่า
มีแล้ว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 
มาดิมาดิมาตรงกลางก่อนมาตรงกลางก่อนตรงกลางเดี๋ยวมันหาย
วาง กูต้องทำอะไร กูต้องทำอะไรเนี่ย
ปลูกยังปลูก
วุบ โอเคผมมาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยผิด
เอ๊ะ
มันไม่เหมือนกัน
มันเหลืออีก 15 วิหมดแล้วนะไอ้ที่โดดๆอ่ะ
พี่ทีเดียวพี่ทีเดียวผ่านขออนุญาตโชว์ขออนุญาตโชว์
โอเคมันใช้ดวงกูจบละ
เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ ขออนุญาตโชว์เฮ้ยจ้ะเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ล่วง
โอ้
เรียบร้อย
วางยังเป็ดวางยัง
วางแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวผมกดเร่งต่อให้
เฮ้ยแป๊บนึงวางสปริงเกอร์ก่อน
ถ้าทิวลิปได้นะ
เฮ้ยไก่
ครับ
ชิบหายล่มพี่กดเร่งต่อไม่ได้
เฮ้ยกูกดได้กูกดได้
ใช่เอาไปกดได้ผมกดไม่ได้มันไม่มีอะไรขึ้นเลย
กูกดได้แต่กูไม่มี Robux
ให้ผมกดเล้งตัวให้ใครให้ผมกดเล้งให้ผมกดเล้งตัวให้ใครผมกดให้
กดให้กู
เนี่ยมัน
กูกดเองกูกดเองพี่เก็บตังค์ไว้กินข้าว
เฮ้ยมาแล้วตัวมา
เอีย
โอเค
แล้ว
เอีย
ตอนนี้เรามีต้นถั่วครบทุกคนแล้ว4ต้นบวกๆถ้าเกิดสถานะใหม่มาใช่ป่ะพี่ปิม
เคพอ ใช่ใช่ติดแน่นอน
สถานะใหม่ของแผ่นนี้คือสถานะถั่ว
อุ้ยอันนี้อะไรอะ stop light
stop light
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะแก
เฮ้ย
โอ้ย
นมาแกนมาทุกคนไปซื้อแกนเฮ้ยอะไรแข่งเหรอการแข่งเหรอเนี่ย
Squid Game Squid Game
ยังไง อะ ไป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 มันหันหลังมันหันอยู่
เอาอยู่ เอาอยู่ ไอ้คนมัน
หยุดอย่าเหยียบ
ไอ้คนกากไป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 
เลย หยุด พร้อมนะไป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 
ไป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  กูถึงคนแรก
หยุด
นิ่งวะ
นั่นไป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 
นิ่งวะ กูถึงแล้ว
กูยังไม่ถึงกูยังไม่ถึงรอกูก่อน
กูถึงแล้ว พี่ปิมถึงแล้วพี่ปิมที่โลพี่ปิมที่โล
ตรงหน้ากูขอไม่ตายกูขอไม่ตาย ซื้อของด้วยซื้อของด้วย
เนี่ย590 ล้านไอ้กายมึงมาดูตอนนี้590 ล้านมึงหมิ่นนะ
โห590 ล้านเลยพี่เป็ด เชี่ย พี่เป็ดต้องเอาลูกเมื่อกี้10 ล้านลูกอ่ะเท่ากับจะมีค่าเท่ากับบนมาซ้ำกายลูกหนึ่งพอดีเลยอ่ะ
โอ้โหดูมันพูดดิเหี้ยดูมันพูดดิ
รวมซ้ำมึงมีค่าแค่73
ทุกคน
Robux ไอ้กาย
โอ้โหดูมันพูดใจเย็นจะทะเลาะกันใจเย็น
ใจเย็นพี่ 37 Robux พี่73นี่คือกล่าวพี่ปิมด้วยแหละ
โอ้โหใจเย็นขอร้องขอร้อง
ไอ้เหี้ยดำเมี่ยมเลยอ่ะ
มันดำมาพี่เอง
เดี๋ยวมันเอาช็อกโกแลตออกมันก็หายดำ
เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้
ไม่เป็นไรทำเอง
ไอ้กายมึงมานี่มึงเห็นต้นไม้กูไหม กูลงโทษตัวเองละ
เฮ้ย อ๋อติดช็อกโกแลตเหรอลงโทษตัวเองเหรอ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูลงโทษให้
ไอ้กายไอ้กายไอ้กาย ไอ้เหี้ยอย่างรั่วขออนุญาตเช็คแบบ real time ให้เลยนะครับว่าตอนนี้ผู้เล่นในเกม Grow a Garden เนี่ยเท่าไหร่ตอนนี้เขาแข่งกับอีก map หนึ่งอีก map หนึ่งชื่ออะไรนะเอฟ
Steal Brainrot พี่
Steal Brainrot
ตอนนี้ Grow a Garden 21 ล้านคนนะครับส่วน map ขโมยเนี่ย 12.4 ล้านนะครับ21 ล้านนะคน on เนี่ยโคตรบ้า
โอ้ยเชี่ยเปิดทำโตโอ้ย
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยทองเฮ้ยทำไมเป็นสีทองอ่ะ
ไปไป ไป
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูขึ้นลิฟต์เลย
เฮ้ยเฮ้ยสีทองเฮ้ยมันมีของไหม
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยพี่
เฮ้ยทำไมมีห่านสองตัว
มันมี friendship ด้วยคืออะไรอ่ะมันต้องอยู่กับเพื่อนด้วยเหรอ
มันมี friendship level 1เว้ยกายไม่ของเป็ดต้องปีนขึ้นมา
กดได้ ขึ้น ลิฟต์ยังไงวะขึ้นลิฟต์ยังไงวะ
นี่ขึ้นมา
โอ้ยเฮียสองมาตรฐาน
ไม่ใช่
ขึ้น
กูขึ้นไม่ได้
มึงก็ปีนขึ้นมาสิ
พี่ปิมซ้ายมือมีที่ขาด้วยไอ้กายเห็นแล้ว
กูขึ้นไม่ได้
ไอ้เป็ดขึ้นมา
กูขึ้นอยู่ ไอ้เหี้ยรอด้วยรอด้วย
อันไหนคือที่ craft อะไม่เห็นเลยอ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้อ๋ออันนี้ไงกล่องใหม่นะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีต้นอะไรเนี่ยมีต้นไม้ใหม่ครับแล้วเหมือนจะเป็น
นี่ไง
green bean memory อ๋อแล้วก็มี bean pool น่าจะเป็นของตกแต่งนะครับมี pet shard ที่เป็น giant bean อันใหม่เอฟอันนี้คือดีนะอันนี้ดีสถานะใหม่ยังไม่รู้ว่าจะบวกเพิ่มอะไรยังไงนะครับราคาพี่เป็ดขึ้นมายัง
พี่เป็ดติด ไอ้เอ้ยกูอายุต้องมาปีนถั่ว
โตขนาดนี้แม่งจะต้องมานั่งปีนถั่ว
อุ้ยอุ้ยแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรทำไมมันขยับไม่ได้อ่ะทำไมมันอย่างเงี้ย
ไอ้กายไอ้กายไอ้กายมืออีกแล้วนะไอ้กายไอ้กาย แหนแหนทำเนียนแหนทำเนียนกูเห็นนะมือถืออะไรอ่ะกูเห็นนะไอ้เวรไอ้
โอ้ไอ้เหี้ยกูถึงยอดแล้วไอ้กายกูถึง นี่ โอ้
พี่เป็ดมึงปีนทั้งหนา
ปีน
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งเร็ว
โบบะซ่อมการบางเดี๋ยวกายเปิดทางให้
โอ้โหไอ้กายหนักกว่าเดิมอีกโอ้โห
เอาเนี่ยนี่มาแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เจ๊เจ๊ดิเจ๊
เฮ้ยไม่ได้พี่มองไม่เห็นไอ้กาย
นี่ไงให้เราปีนไงให้เราปีนไงเออให้เราปีน
นี่ไงพี่ เราจะปีนได้
โอ้ยเหี้ยกูอยู่บนดีเจแล้วว่ะ
แล้วเราขึ้นไปแล้วเราจะขึ้นไปสแครปแผ่นกัน
Put your hands up
เฮ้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  อุ้ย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 อะไรอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเป็นมาทั้งแฉก
เฮ้ย เบลลอน
ตุงตุงซาฮูล่า
เฮ้ยถูกถูกซาฮูระ
นี่ไงมันมาแล้วตุงตุงซาฮูล่าตุงตุงซาฮูล่ามา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งเหี้ยเจ๋งจัด เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมัน collab กันมัน collab กัน
เหี้ยไม่อยากเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย ตุงตุงตุงซาอูล่ะ
เฮ้ย
เชี่ย
อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย แค่เราได้ชนะแมนลอด
เฮ้ยผมว่าปีเหมือนกันเบียร์หลอดเรามีเต่าวิ่งมาด้วยวะเนี่ยดูดิตายดูดิ
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยมีเต่าด้วยมีเต่า
เยี่ยม
โคตรเฟียวทุกคน map Steal a Brainrot collab กับไอ map นี้ไอ้แรคคูนแรคคูนแรคคูนฟิวเจอร์ของโคแดโคเรดิโอแรคคูนฟิวเจอร์ของโคแดโคเรดิโอ
เฮ้ยละคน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  เฮ้ยไอ้เหี้ยคนเฟี้ยวคนเฟี้ยวโอ้แม่งโคตรดีอ่ะไม่ทำดีมากอะนะ
สแกมมี่บอกมันช้าไปแล้วไอ้เจนเดลมันช้าสำหรับแก
เอ้ย เฮ้เฮ้
เจนเดลว่ากูจะปกป้องต้นถั่วเขียว
เฮ้ ออกมาสู้กันนี่ใช่ไหมเนี่ยเห็นป่ะมันมีสองฝั่งเว้ยเฮียเจนเดียวไหนวะเฮียกูอยู่ฝั่งเจนเดียวเว้ยเฮ้ยแล้วเจนเดียวยิง
ใช่ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
เลเซอร์ใส่
แม็กสู้นะครับระหว่างเจนเดลปะทะกับสแกมมี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เจนเดียวเจนเดียวเจนเดียว
ทุกคนคือต้นถั่วมาเห็นชัดมาก
ผมอยู่ฝั่งไอ้สแกมมี่นะครับผมเกลียดเจนเดลเฮียบักเยอะ
เยี่ยปะทะกันว่ะเอาว่ะเอาว่ะดูดิปะทะกันว่ะเชี่ยปะทะ
อย่าพลังขึ้นเตา
เชียอะไรวะเนี่ย
กันว่ะเป็ดเหมือนในนี้เลยไอ้ปลาขึ้นเต่าอ่ะ
เออพลังขึ้นเตา
อาเมีย โอ้ด้านบนวิวอย่างดีไอ้อย่างโหดอ่ะ
ผมว่าเจนเดลชนะหรือเปล่า
ใช่เหรอสแกมมี่คือร้องเลยเหรอคือเอื้อเลยเอื้อไหนสวงเจนเดลเยดอ
ใช่ พี่ดูเจนเดลมันกอดอกแอกไอ้เหี้ยเหมือนล่อ
เฮ้ยเจนเดลเหมือนล่า
แม่งกอดอกแอกไอ้เหี้ย
มา restock หมดเลยอ่ะตอนนี้คุณผู้ชมบ้าคลั่งจัดอ่ะ basic godly ช่วงแจกสะบัด อะไรอ่ะ Brainrot Stampede เนาะเป็น
สถานะใหม่
สถานะใหม่พี่สถานะใหม่พี่
สถานะใหม่กาย มันอ่านว่าอะไรอะกว่าน้องวอเป็ด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่งวิ่งโคตรเร็วเชี่ยวิ่งเร็วจัด
สถานะใหม่เวอร์จัด
เอาแล้ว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 ไอ้ยโดนชนมันคุยอะไรกันกูไม่สนใจเลยตอนนี้กูซื้อแต่ของอย่างเดียวเลยเพราะแม่งรีสะบัด
ไอพี่มันทำดีจัดไอพวกตัว brainrot แม่งโดนดูดเข้าไปใน black hole
เชี่ย
โอ้เฮีย
รายละเอียดดีเกินเจนเดลมึงชนะแน่ๆเจนเดล เชี่ยดูดิคุณผู้ชมโดนดูดมันหมดเลยดูดิตอนนี้คนเล่นนะครับ
ปิดแล้ว
Grow a Garden 22 ล้านนะครับอันนี้คือ real time เลยนะแล้วก็ map ขโมยนะครับผม 13.3 ล้านครับ
มาขยายใหญ่
อะไรอะไรใหญ่อะไรใหญ่
เฮ้ยทำไมมันใหญ่จังวะ เฮ้ยทำไมพีมันใหญ่จังอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสแคปปี้
เฮ้ยสแคปปี้ตัวมันใหญ่จังวะ
มันใช้เกียร์สาม มันใช้เกียร์สาม
oh no
จะเดวไหวเปล่าจะเดวไหวเปล่ามันเกียร์สามมา
เจนเดลมึงเกียร์ห้าไปเลยเจนเดลมึงกลายเป็นสีขาวไปเลย
ยิงกะเลยสุดท้ายนี้เราจะทำลายเจนเดลและ map Grow a Garden พี่มันทำลายแบบนี้
ไม่
เฮ้ย
กูไม่ยอมเฮ้ย cutscene
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันทำลาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยบัง
มันทำลายจริง
บอลมาซ้ำบัง
ไอ้จัด
บอลมาซ้ำบัง
มัน มันโดนเหยียบเจนเดลโดนเหยียบ
เฮ้ยเฮ้ยเจนเดลโดนเหยียบ
เจนเดลโดนเหยียบ เจนเดล
เอ้ย
เฮ้ยเราไปช่วย
ตาย
มีคนมาช่วย
เจนเดลเราช่วย
มีใครมาช่วย
กูช่วยเจนเดล
ผู้เล่นก็ช่วยมันว่ะ
ไอ้เหี้ยพลัง20 ล้านคนแต่กูอยากให้มึงโดนพี่
เจนเดล ทุกคน ไอ้ไก่
เราผลักมันไปแล้วด้วยพลังของมิตรภาพไอ้เหี้ยคนดักกันบอลเลยสัส มันถึงเวลาที่จะจบสงครามของเหล่าแอดมิน
เชีย
ขอแบนแกออกจาก map Grow a Garden ไอ้ขยะ
เชีย เฮ้ยนักกระโดดไปแล้วไงใช้ค้อน
เข้าข้างหลัง
แล้วทุบ
เย็ดเอ้ย
ว่ะ
ปิวไปไหนแล้ววะ
ไอ้เชี่ยโคตรมันเฮียพวกเราทุกคนช่วย Grow a Garden ไว้ว่ามันบอกว่าเขาจะให้ golden beet ผมว่าเฮ้ยได้ของไว้ได้ของคือทุกคนช่วยไว้ไงเย้ ได้ต่อแล้วก็ได้เป็นเม็ดถั่วนะครับผมแล้วก็มีเลมอนสิงโตแล้วก็ได้เป็นแอปเปิลกวางได้3ตัวแล้วก็หนึ่งเม็ด
โอ้ยกูได้แอปเปิลบีได้พี่ปีได้อีกตัวหนึ่ง
seed ใช่ให้อีกตัวหนึ่งเย้ กูเหมือนเด็กเลยตอนนี้ กูควรจะรีวิวอะไรดีวะวันนี้ก็คือแผ่นใหม่เหรอวันนี้ โคตรมันเลยอะแล้ววันนี้เราได้สถานะใหม่เยอะด้วยนี่หลายอันใช่ไหมเขาบอกขอขอบคุณมากที่แบบว่าทุกคน
สองไอพี่
support เกมแต่เกมมึง bug โคตรเยอะเลยเวนไอ้
เอ้าไอ้เหี้ยส่วนกู
ไอ้กายพี่มึงเล่นไม่ได้
ไอ้เหี้ย แป๊บนึงต้องรีบแก้เดี๋ยวกลัวพี่กูข้างไอ้เหี้ยกลัวพี่
มันเขียวมันจ้ามันแสบตาเหลือเกินนะ ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับผมเจนเดลก็ชนะอยู่แล้วกันนี่มัน map เขา map นู้นแซมมี่เขาชนะแบบนี้เจ้าของเขาต้องชนะอยู่แล้วมันตามสูตรวันนี้เราได้สถานะใหม่มาเพียบเลยนะครับผมอย่างสถานะ warp นี่ก็เพิ่งได้มา brainrot ก็เพิ่งจะได้มาด้วยมันอันไหนว่า brainrot ที่มันลุงนี่ brainrot นะครับแต่ว่าสถานะนี้เรายังไม่ได้นะครับผม bean aura นะครับยังไม่ได้นะคุณผู้ชมซึ่งถ้าตามหลักแล้วอ่ะมันต้องปลูกทั้งหมด4คนใช่ไหมโอ้โหกายมึงปลูกกี่ต้นเนี่ย <laughs> 1 2 3 4เอ้าปลูก4แล้วนะก็น่าจะได้หรือเปล่าไม่เห็นได้เลยอ่ะไม่เห็นขึ้นเลยคุณผู้ชมและของรางวัลที่ได้จากกิจกรรมนะครับผมก็จะมีนี่เมล็ดถั่วที่เป็นโกนะครับแล้วก็จะมี lemon lion นะคุณผู้ชมแล้วก็มี apple gazelle นะครับมีพีชผึ้งแล้วก็ green bean นะครับไหนดูหน่อยซิว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมลง green bean ก่อนนะ green bean เนี่ยนะครับผมทุกๆ 29.47 นาทีเนี่ยเสียสละผลถั่วงอกแบบสุ่มในสวนของคุณเพื่อปลูกพืชแบบสุ่มทันทีพร้อมโบนัสขนาดผลไม้ 5.13 เท่าความสามารถไม่สามารถเลียนแบบหรือ refresh ได้ ก็คือเราจะเสียถั่ว1เม็ดและจะสุ่มปลูกผลไม้ที่ได้ขนาดผลใหญ่ 5.15 เท่าเหรอเชี่ยตัวนี้อย่างเจ๋งกับธรรมดาระดับ DY คุณผู้ชมแต่ว่าเป็นตัวแจกไงใครที่ไม่ออนโคตรพลาดมาดูตัวต่อไปนะครับผมผึ้งพีชนะครับผึ้งเนี่ยเป็นระดับ mythical นะครับผมทุกๆ 24.51 นาทีเนี่ยเคลื่อนที่ไปที่ผลไม้ใกล้เคียงและพลาสมาไฟคืออะไรวะทำให้เกิดการกลายพันธุ์พลาสมาอ๋อ อันนี้ดีนะเพราะว่าสถานะพลาสมาเนี่ยนานๆจะมาทีนะครับใครที่ยังไม่มีเนี่ยมีผึ้งตัวนี้เนี่ยสบายเลยนะครับแถมน้องยังสุ่มต่อยสัตว์ที่อยู่ในสวนเราอีกนะครับผมสามารถลด cooldown ได้60 วิเลยนะตัวต่อไป apple gazelle ผลไม้ที่มีชื่อแอปเปิลมีโอกาส 4% ที่จะทำซ้ำเมื่อเก็บเกี่ยวอ๋อ ผลไม้แอปเปิลน้ำตาลมีโอกาส 2.06% ที่จะใช้การกลายพันธุ์แบบบิดเบี้ยวก็คือเก็บ1อาจจะได้2นะครับผมที่เป็นผลไม้แบบที่มีชื่อแอปเปิลนำหน้านะครับแต่ถ้าเราเก็บ apple sugar เนี่ยนะครับผมเรามีโอกาสที่จะได้ติดกลายพันธุ์ warp ด้วย lemon lion นะครับตัวนี้สิทีเด็ดคุณผู้ชมทุกๆ5นาทีเนี่ยน้องจะคำรามนะครับจะใช้การกลายพันธุ์ brainrot กับผลไม้แบบสุ่มทุก10นาทีคำรามและผสมผลไม้กับสัตว์เลี้ยงแบบสุ่มทำให้ได้รับค่าประสบการณ์โบนัสอันนี้จริงไหมเนี่ย 1,520 โบนัส EXP เหรอใช่เหรอ ฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัว meta ที่เอาไว้เก็บเลเวลเลยนะคุณผู้ชมน่าสนใจเลยนะตัวนี้เรามาดูของ shop กันนะครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะคุณผู้ชมนะเหมือนเดิมมาในรูปแบบกล่องนะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ขายแบบเป็นแบบไข่แล้วเนอะมาเป็นแบบกล่องหมดเลยนะครับมีการันตีเหมือนเดิมนะครับผม100กล่องเนี่ยจะได้กิฟฟินนะครับแล้วก็จะมีต้นแมนดริกนะครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็นน้องกวางนะครับแต่ถ้าเราจะไปสุดเนี่ย rainbow กับ750เหมือนเดิมใครจะไปก็ไปไม่ใช่กูฮะ อาทิตย์ที่แล้วก็เหมานะ อาทิตย์นี้ก็ไว้ปิมสักอาทิตย์นะอาทิตย์ที่แล้วปิมเพิ่งจะเหมามานะขอร้องเลยอาทิตย์นี้ขอเป็นอาทิตย์ของปิมบ้างนะเจนเดลปิมขอละวันนี้กิจกรรมสนุกครับผมชอบมากๆเลยนะฮะ ข้างๆเลยแม่งเฮ้ย ทรงเหมาอีกแล้ว <laughs> กูทรงเหมาอีกแล้ว ทรงนี้ไม่น่าพลาดกูซื้อเลย20แพ็คดูจากทรงอะไม่มีทางหรอกที่มันจะ10แพ็ค20แพ็คแล้วมันจบอะ อุ้ยอะไรอะเชื่อกูตกใจหมดเลยอ๋อแจกสถานะเอเลี่ยนคุณผู้ชมแต่เรามีแล้วนะครับปล่อยชิวได้เฮ้ย infected ผมยังไม่มีคุณผู้ชมผลผมยังไม่มี infected ครับลองดูยังไม่มี วิมาแล้วซอมบี้มาแล้วคุณผู้ชมขอให้ติดขอให้ติดขอให้ติดมาเลยมาเลยมากินเลย ชื่อทำไมมันไม่ติดเลยวะมาเลย มาเลยกินเอาแล้วติดแล้วโว้ยติดแครอทสบายแล้ว ไปแล้วกลัวลมดีแล้ววันนี้แจกของ restock วันนี้บ้าคลั่งมากครับโคตรสนุกเลย แต่มันจะดีกว่านี้สนุกกว่านี้ถ้ากูไม่เหมา100กล่องอ่ะมันดีกว่านี้แน่นอนหรือลง rainbow ก็ได้ให้ปิมมันได้กระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อย เอาหน่อยเว้ย โอ้ไม่มีมาเลยว่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเดินไปดูตรงที่ครับของด้วยนะครับ ทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชม โอ้ ไม่มีแม้แต่เงาแต่ผมได้ยินมาว่าเขาจะเพิ่มภารกิจมาใหม่นะ จริงด้วยคุณผู้ชมเขาเพิ่มภารกิจมาใหม่นะครับนี่ของรางวัลก็นี่มี mega แล้วก็มีตู้ฟักไข่นะคุณผู้ชมแถมยังมี rainbow shard ด้วยเมื่อกี้นะครับผมคือคุณผู้ชมอ่ะไม่จำเป็นจะต้องแบบมานั่งหมุนตู้เลยนึกออกปะได้เพชร shard rainbow ยัดใส่สะตัวที่คุณผู้ชมอยากจะได้เลยจบแต่ว่าต้องไปทำภารกิจเอานะครับก่อนจะโม้ไปกันต่อแพ็คที่40คุณผู้ชม ผมซื้อแพ็คที่50เลยมันไม่มีทางมาแน่นอนผมว่ายังไงก็การันตีนี่พูดจริงแต่วันนี้เต็มใจจ่ายไงคือมีความสุขไงเต็มใจไง โอ้นี่เหรอผลนี่เหรอไซอะไรวะมันชื่อผลเลยนะโอ้ไซคาเมนอ่านผิดไหมเนี่ย <laughs> ภาษาอังกฤษผมแย่นะคุณผู้ชม ไปต่อ อุ้ย เฮ้ย อาจจะไม่เหมานะปิมอาจจะไม่เหมาหรือเปล่าเอาแล้วเอาแล้ว 1% มาแล้วต่อไปก็แค่ดอกนี้เอาวะเต็มที่เต็มกลืนกับ เฮ้ย ฮะ แม่งมาสองอันติดแม่งมาสองอันติดเลยคุณผู้ชมเอาเล่นกิจกรรม แม่งมาสองอันติดอีกแล้ว ไม่เหมาเว้ย นี่ไก่หยิบได้อยู่ฟุบ เฮ้ยอ่ะชื่อกายแม่งทีเดียวเลยว่ะเอาดิกายไม่ได้กายไม่ได้กาย กายไปดิพี่โดด น้องดูพี่ เอาดิมึงกับกูดิอ่ะมึงกับคนละอันนี่คนละอัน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  ไอ้ แม่งเอ้ย ขอให้มันตก <laughs> ตกเหมือนกัน ฮึบ ฮึบฮึบฟึบตามกันหยิบตามกันหยิบไป โชว์เลยโชว์เลยอันนี้สบาย อันนี้สบายครับอันนี้สบาย ฮึบ ฮึบเรียบร้อยเย้ อะไรอ่ะ <laughs> เชี่ยแล้วผมเหลือ17กล่องผมทำไงวะเนี่ยคือเราซื้อเยอะเราไม่คิดว่ามันจะมาไวคุณผู้ชมเท่ากับ33กล่องผมได้ครบเลยที่เหลือก็ถ้าสมมุติว่ามี rainbow มาก็ถือว่าเป็นโบนัสโบใจ อาจจะหวังสูงไปไหม rainbow แต่ปิมก็อยากจะมีหวังอะนะ เหลือ7กล่องสุดท้ายนะครับมาหน่อยไหมอุดหนุนกันขนาดนี้แต่ ไม่เหมาไม่เหมา โอ้โห เฉียวเฉียวหู rainbow ไหมอ่ะไม่เป็นไรไม่มาก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่มาก็ไม่ว่ากันเรามาดูความสามารถกิฟฟินกันคุณผู้ชมน้ำหนักแค่1โลเองนะครับไหนดูซิทำอะไรได้เราความสามารถของกิฟฟินเนี่ยนะครับผมทุกๆ 15.32 นาทีเนี่ยจะกางปีกและปล่อยพลังไซโคลนออกมาสัตว์เลี้ยงที่โดนโจมตีจะลด cooldown เวลา 66 วินาทีและผลไม้ที่โดนโจมตีเนี่ยจะมี cooldown 10% เพื่อรับพลังไซโคลนคุณผู้ชมไซโคลนเหมือนเรายังไม่มีสถานะไซโคลนนะคุณผู้ชมถ้าเราได้สถานะไซโคลนมา อุ้ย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 อะไรอ่ะอุ้ยจังช็อกจังช็อกคุณผู้ชมเฮ้ยทำไมวันนี้มันปล่อยสถานโอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาปลาหมึกออกมานะครับผมเพื่อที่จะก๊อป skill ของกิฟฟินนะครับไม่รู้ว่าก๊อปได้ไหมนะเดี๋ยวลองดูคุณผู้ชมปลาหมึกก๊อป skill กิฟฟินแล้วครับอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสวนกูจะระเบิดอยู่แล้วใจเย็นใจเย็นตัวกิฟฟินพอทำงานกับตัวปลาหมึกเนี่ยทำให้ เฮ้ยเขาแจกเลยเหรอเฮ้ยใจดีจัง <laughs> ขอบคุณครับตัวกิฟฟินพอทำงานกับปลาหมึกเนี่ยทำให้ตัวปลาหมึกเนี่ยรี skill ให้กับกิฟฟินรัวๆเลยนะคุณผู้ชมเห็นปะพอปลาหมึก copy skill ของกิฟฟินเนี่ยนะครับก็เกิดพายุนะครับผมทำไมมันถึงไม่ติดไซโคลนเลยอ่ะมันติดยากหรอ อ๋อติดแล้วติดแล้วติดแล้วนี่ไงไซโคลน Cyclonic นะครับเรียบร้อยเราจะเก็บน้องกิฟฟินเลยนะครับและเราจะโยกสถานะทั้งหมดที่เราได้วันนี้มาใหม่เนี่ยนะครับประมาณ 3-4 สถานะเนี่ยโยกให้กับ Bone Blossom ทั้งหมดเลยครับตอนนี้ Bone Blossom ของเรา 10.679 คิวเลียนนะครับวันนี้น่าจะถึง 11 หรือเปล่านะคุณผู้ชมเราจะใส่สไปโนลงไปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับให้ปลาหมึกนะครับผมก๊อป skill ของสไปโนเพื่อที่จะดูด buff นะครับผมไปหา Bone Blossom นะครับไปเลยไปเลยตอนนี้ 10.679 นะครับวันนี้ 11 มีให้เห็นไหมดูดเลยวันนี้เราได้ Infect มานะครับผมได้ไซโคนมาได้ Brainrot นะครับผมแล้วก็ได้ warp นะครับ4สถานะนี่คือต่ำๆเลยนะโยกไปเลยครับโยกไปเลยโยกไปเลย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
โอ้โห 12.359 คิวเลียนแล้วคุณผู้ชม สำหรับต้น 2,000 กิโลของเรานะครับ 2,200 กิโลเช็ดแค่ อันนี้คือได้มาโอ้โหนี่ไปดีกว่า โอ้โหโอ้โหแม่งเต็มจอแม่งเต็มจอเลย <laughs> แต่น่าจะตันแล้วนะครับดูซิได้สถานะใหม่ไปยังนี่ Brainrot ไปแล้วนะครับนี่ Brainrot เข้าไปแล้วนะคุณผู้ชม Infect เข้าไปแล้วนะครับแต่เหมือนผมยังไม่เจอไซโคนนะอันนี้คือไซโคนยังไม่เข้าเหรอเนี่ย12 คิวเลียนเลยนี่นะไหนไซโคนนี่ไงไซโคนยังอยู่ครับน่าจะต้องใช้เวลาหน่อยหรือว่าเนี่ยมันเขียนว่าอะไรอะ Moist Storm หรอมันอาจจะไปรวมกับสถานะอะไรบางสถานะและรวมมาเป็น Moist Storm หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า Cyclonic มันก๊อปไม่ไปอะนะครับปกติแล้วการทำงานของเจ้าสไปโนเนี่ยมันจะพยายามกัดสถานะที่ปลายทางยังไม่มีก่อนนะครับมีลุ้นไหมมีลุ้นถึง13ไหมคุณผู้ชมผมยังไม่มี buff friend เลยนะครับผมกับกายต้องมานั่งปลูกต้นไม้ด้วยกันไม่เพิ่มแล้วคุณผู้ชมแสดงว่าบางสถานะมันเอาไปรวมกันป่ะเพราะผมไม่เห็น warp ในเนี้ยอ๋อนี่ไง warp เจอแล้วอ่ะน่าจะตันแล้วของผมน่าจะตันเท่านี้นะครับผม 13.359 นะครับประมาณนี้ part นี้ก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆผมอ่านคอมเมนต์ตลอดนะพี่ปิมครับคนนั้นมากกว่าพี่ปิมอีกครับพี่ปิมแค่ 2,000 โลเข้าไป 3,000 เข้าไป 5,000 เข้าไป 6,000 แล้วพี่ปิมสู้เขาไม่ได้แล้ว เร็วๆนี้ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้ดู จริงๆผมมีตัวเด็กที่ทำเอาไว้ที่เป็นของผมเองน้ำหนักผมบอกคุณผู้ชมเลยนะน้ำหนักมากกว่า 7,000 โล พันหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับผมฝากด้วยกับ Tundershop นะครับผมใครที่สนใจสัตว์ในเกม Grow a Garden นะครับมีขายทั้งหมดนะครับผมก็ร้านของผมเองอันนี้คือของผมเลยนะครับก็ฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับผมแล้วฝากด้วยกับ The Hunt Shop นะครับผมใครที่สนใจเติม Robux หรือว่าเติมเกมออนไลน์นะครับผมทุกเกมเลยนะรับเติมทั้งหมดนะครับก็ไปติดต่อได้นะครับผม add ไลน์ไปเลยเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ <laughs>